พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลย ขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
ตอนที่ 7 ไก่เจ้าเล่ห์
เนี่ย น่าตื่นเต้นละสิ มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ <laughs>
หยุดนะ หยุดสักที
เฮ้ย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 จนได้
เฮ้ย
วูดดี้ทำอะไรของนายอะ โถ่เอ้ย แผ่นฟอสซิลเปื้อนฝุ่นเพราะนายเลย
เฮ้อ นายนั่นแหละตัวดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ฉันบอกนายตั้งกี่ทีแล้ว ต้องล้างมือก่อนกินข้าว แล้วก็ต้องปิดประตูเมื่อจบภารกิจแล้ว
อะไรอะมาโทษฉันซะงั้นใครจะคิดว่าจะมีสัตว์ผ่านอุโมงค์ท่องมิติได้ล่ะ
ก็ดูเจ้าไก่นั่นสิ มันเจ้าเล่ห์จะตายไป
เฮ้ เฮ้
ไง
ย
ไขออกมาไขออกมานะ
ให้ตายเถอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่แน่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตาย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
นี่แน่
วุ่นวายขนาดนี้ฉันจะไปคิดอะไรออกเล่า
เฮ้ย
ฮะ ว้าวนี่มันไม่ใช่รอยเท้าแต่เป็นรอยปีก แต่มันดูคล้ายกันมากอะ รู้แล้วก็เป็นไก่ในยุคไดโนเสาร์แน่ๆฮะ
ไก่เพิ่งเกิดเมื่อหลายพันปีก่อนแต่ยุคไดโนเสาร์มันตั้งหลายร้อยล้านปีแล้วตอนนั้นจะมีไก่ได้ยังไง
อ้าวงั้นเราก็ค้นพบคนแรกนะสิ
เฮ้ย โอ้ยเอาอีกแล้ว
ฮะ เอาละเรารีบไปกันเถอะ
ฮิฮิ ว้า
เฮ้ย ฮ่า ได้มาแล้ว เอ๊ะ โอ๊ยแม่จ๋า โอ้ โอ้ ฮะ เออน่าจะเป็นทะเลทราย ไก่ไม่น่าจะมาอยู่ในที่แบบนี้เนาะ
เพราะในยุคนี้มันไม่มีไก่ไงล่ะ แต่ถึงจะมีฮะฉันก็ไม่อยากเจอมันหรอก ฉันเกลียดไก่ ฉันเกลียดมัน
วูดดี้อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานสิเราคือตัวแทนดวงดาวมืออาชีพ การค้นพบครั้งใหญ่รอเราอยู่ ฮะ ดูสิ รอยเท้าของมันนี่ ฮะดูเหมือนคราวนี้ฉันจะเดาถูกนะ รีบไปกันเถอะ ว้าว การค้นพบครั้งใหญ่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  หืม ว้าว เออ อะไรเป็นนกกระจอกเทศได้ยังไง
ดูให้ดีสิ เห็นกรงเล็บนั่นไหม มันคือแกลิไมมัส เฮ้ถึงจะไม่ใช่ไก่อย่างที่นายหวัง แต่ก็มีกอไก่อยู่ในชื่อนะ
น้อยอะถึงไม่ใช่การค้นพบครั้งใหญ่เป็นไดโนเสาร์บ้านๆก็ยังดีแต่ก็ช่างเถอะรีบบันทึกข้อมูลซะพี่เดล
เริ่มบันทึกข้อมูลนิเวศวิทยา ยืนยันเสร็จสมบูรณ์แล้ว เริ่มบันทึกข้อมูล
เออ
ไม่พบเป้าหมาย
เฮ้ จับมันไปจับมันเร็ว ฮะ โอ้มันอยู่นั่นไง
ในท้องฟ้าสีแดงกว้างกว้างฉันกว้างใหญ่ ใส่ชุดสีแดงแดงมาพร้อมพุงกลมใหญ่ พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็กใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
โอ้ ฮะฮะฮะโอ้ เอ้ย ฮะฮะฮะ เฮ้ย พวกเราคือสุดยอดตัวแทน
ดวงดาว
ตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้ว
ว่าไงนะ
พวกเธอจะต้องย้ายไปสู่โลกใหม่ นี่คือยานข้ามเวลาที่นำพาไปได้ทุกแห่ง และยังมีอุปกรณ์ชั้นยอดที่วิเคราะห์ได้ทุกอย่าง ฟิเดล โอ้ตะมุตะมิจริงๆ ฟิเดลบันทึกข้อมูลได้ทุกอย่าง
แล้วเราจะไปที่ไหนกันครับ
ที่นั่นก็คือ ดินแดนไดโนเสาร์
ว้าว
สับขาให้ไวเลย